สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามี pick a card มาให้เพื่อนๆได้เล่นกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ถ้าเปรียบคุณเป็นดอกไม้ คุณคือดอกอะไรในใจของเขา วันนี้เราใช้ไพ่ Botanica Inspiration ไพ่ Key of Love และไพ่ Love Message Oracle นะคะ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะคะ ไพ่กองที่ 1เป็นกระถางดอกไม้ ไพ่กองที่ 2เป็นน้องกล้วยนะคะ ไพ่กองที่ 3เป็นมือน้องแมวนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 กระถางดอกไม้ ถ้าเปรียบคุณเป็นดอกไม้ คุณคือดอกอะไรในใจของเขานะ คุณคือดอกแอสเตอร์นะคะ Elegance and Patience นะคะ ก็คือความสง่างามและความอดทนนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรไม่เร่งรีบ แต่คุณก็สามารถทำทุกอย่างได้สำเร็จดีนะคะ ก็คือดอกแอสเตอร์ถือเป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวโรมันและกรีกโบราณนะคะ ทั่วยุโรปเชื่อกันว่าต้นแอสเตอร์มีพลังวิเศษ สามารถขับไล่งูได้นะคะ ในภาษาดอกไม้ของวิกตอเรีย ดอกแอสเตอร์เป็นเครื่องรางของความรักนะคะ และเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม ดอกแอสเตอร์รูปดาว เป็นสัญญาณว่าผู้ที่อดทนรอให้ความรักผลิบานจะได้รับรางวัลนะคะ ข้อความสร้างแรงบันดาลใจสำหรับไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ให้คุณพัฒนาความอดทน โดยจดจ่อกับช่วงเวลาปัจจุบัน และมีความเชื่อว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมนะคะ มาดูไพ่ใบถัดมาของคุณเลย ฟ้าหลังฝนนะคะ ก็คือหลังจากที่เจอเรื่องไม่ดี ในที่สุดก็หมดปัญหา หมดอุปสรรค ชีวิตกลับมาดี มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ มาดูไพ่ใบสุดท้ายของคุณ คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ you are not an option you are my priority นะคะ คุณไม่ใช่ตัวเลือกนะ คุณคือคนสำคัญของฉันนะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองทีมน้องกล้วยนะคะ ถ้าเปรียบคุณเป็นดอกไม้ คุณคือดอกอะไรในใจของเขานะ คุณคือดอกSacred Lotus นะคะ Sacred Lotus ก็คือดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไพ่ใบนี้ Enlightenment นะคะ ก็คือ การตรัสรู้นะคะ ดอกบัวงอกขึ้นจากโคลนตม ทุกวันเมื่อกลีบดอกคลี่และหยดน้ำร่วงหล่น ดอกบัวก็ผุดขึ้นอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่อง ด้วยเหตุนี้ ดอกบัวจึงเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณนะคะ ด้วยดอกที่อยู่ไกลจากรากที่อยู่ใต้น้ำมาก ดอกบัวจึงเป็นตัวแทนของความพลัดพราก ซึ่งเป็นขั้นตอนที่จำเป็นสำหรับการตรัสรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ ไพ่ใบนี้มีข้อความสร้างแรงบันดาลใจที่อยากจะบอกคุณก็คือ ให้คุณให้เกียรติกับประสบการณ์ทั้งหมดที่ได้นำคุณมายังสถานที่แห่งนี้ บนเส้นทางแห่งการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณ และจงละทิ้งสิ่งที่ไม่ได้ให้การส่งเสริมคุณอีกต่อไป นะคะ ก็คือคนคนนี้เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ มีการให้แสงสว่างกับคนอื่น การให้ความรู้ กับคนอื่นๆนะคะ ก็คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากๆเลยนะคะเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีวิชาความรู้ที่ลึกซึ้งนะคะ ก็คือคนกลุ่มนี้คุณเป็นคนที่ให้ความรู้แก่คนรอบข้างใช่หรือไม่คะ เขามองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ มีการปฏิบัติธรรม การนั่งสมาธิ หรือว่าบางคนน่ะ ถ้าคุณไม่ได้ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ แต่คุณก็จะเป็นคนที่มีความรู้ระดับสูง ระดับ insight เป็นคนที่มี wisdom นะคะ ก็คือมีความรอบรู้ มีพุทธิปัญญา อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า มีญาณหยั่งรู้ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขา มองคุณน่ะ เขามองเห็นว่าคุณน่ะเหมือนดอกบัวเลยนะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีความรู้ระดับสูงนั่นเองนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณหรือว่าไพ่ อยากจะบอกว่า ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นบุพเพสันนิวาสนะคะ ก็คือบุพเพสันนิวาสก็คือคนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายแต่ในที่สุดก็ได้อยู่ด้วยกันเพราะคุณมีวาสนาต่อกันนะคะ บางคนก็อาจจะได้แต่งงานแล้วหรือว่าบางคนก็มีการจดทะเบียนสมรสหรือว่ามีความสุขสมหวัง ในความรักแล้วนะคะบางคนแต่ถ้าใครมีอุปสรรคอยู่ ก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างแน่นอนนะเพราะว่ามีวาสนาต่อกันเป็นบุพเพสันนิวาสนะคะระหว่างคนกับเขานะคะ ไพ่ใบนี้เป็นคำพูดที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ I hate seeing you flirt with others ฉันเกลียดที่เห็นคุณไปอ่อยกับคนอื่นนะ นี่ก็คือคำที่เขาอยากจะบอกคุณนะก็คือคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้หึงนะคะ ดังนั้นก็ ในการทำสิ่งใดๆก็ พยายามที่ ใจเขาใจเรานะหรือว่าพยายาม เข้าใจเขาหน่อยนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้หึงนะ โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่3ที่มือน้องแมวนะคะ ถ้าเปรียบคุณเป็นดอกไม้คุณคือดอกอะไรในใจของเขานะ คุณคือดอก Snapdragon นะคะ Graciousness and Benevolence นะคะก็คือความสง่างามและความเมตตากรุณานะคะ ในอังกฤษยุควิกตอเรียดอก Snapdragon สื่อถึงความสง่างามและความเมตตากรุณาหากสุภาพบุรุษมอบช่อดอกไม้ที่มีดอก Snapdragon ให้สุภาพสตรี นั่นถือเป็นการชมบุคลิกและความใจดีของเธอนะคะเชื่อกันว่าดอกไม้ที่มีรูปร่างเหมือนมังกรมีพลังลึกลับที่ช่วยปัดเป่าความชั่วร้ายและความโชคร้ายนะคะก็คือคนคนนี้เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ ใจดีนะคะเป็นคนที่มีการทำบุญทำทาน มีความกรุณาปราณีอย่างเงี้ย เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความห่วงใยใจดี และมีน้ำใจกับเขาและกับคนที่คุณรัก และยังเผื่อแผ่ความเมตตากรุณาไปถึงคนที่คุณไม่รู้จักนะคะ และอาจไปถึงคนที่คุณไม่ชอบด้วยนะคะ พูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆนะคะ ในสายตาของเขานะ ถ้าจะให้สรุปก็คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเมตตาธรรมสูงนะคะ ซึ่งเผื่อแผ่ไปให้ทุกๆคน ทุกสรรพสิ่งไม่มีจำกัดเลยนะคะ มาดูไพ่ใบที่2ของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้คืออิสระนะคะ ก็คือเขามองว่าคนกลุ่มนี้คุณเป็นคนที่รักอิสระมากนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ใต้อำนาจใคร ไม่มีใครสามารถควบคุมคุณได้นะ ก็คือไพ่ใบนี้เราจะขอพูดใน2กรณีนะคะ กรณีแรก ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่คุณคบอยู่ เป็นแฟนของคุณ เป็นสามีภรรยาของคุณ พวกคุณก็ค่อนข้างที่จะให้พื้นที่ส่วนตัว ซึ่งกันและกันในการทำสิ่งที่ตัวเองรัก ก็คือการให้อิสระซึ่งกันและกันในการทำสิ่งต่างๆในชีวิต นะคะ อันนี้เราพูดบนพื้นฐานของศีลธรรมอันดีนะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณรักสัตว์ เขาก็จะปล่อยให้คุณเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ ถ้าคุณชอบปลูกดอกไม้ เขาก็จะให้พื้นที่สำหรับต้นไม้ดอกไม้ของคุณนะคะ ก็คือจะไม่ ควบคุมคอนโทรลซึ่งกันและกัน ก็คือให้อิสระอีกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่นะคะ และกรณีที่2ก็คือ ถ้าคุณกับคนคนนี้ได้จบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะ ก็คือคุณและเขาก็คือได้ปลดปล่อยและให้อิสระ ซึ่งกันและกันนะคะ ก็คือจบปัญหาด้วยการเลิกกันนะคะ และมีโอกาส ที่จะไม่กลับมาแล้วนะคะ อาจจะมีการย้ายบ้านหรือย้ายที่ทำงานด้วยนะคะ สำหรับกรณีที่2 นะคะ เป็นประมาณนี้ไหม มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ตกไม่ตรงยังไงนะคะ โอเค มาดูไพ่ใบที่ 3 ของคุณนะคะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ก็คือ It's love at first sight I know I was born to be yours นะคะ มันเป็นรักแรกพบ ฉันรู้เลย ฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณนะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ